สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ สวัสดีวันนี้วันเสาร์วันที่ 16 กันยา 66 นะครับ ช่วง 9 โมงแล้วกันนะครับ โอ้เมื่อเช้านะครับ ออกรถมา ตี 5นะครับ มาคุยกับท่านนี่ ได้เงิน300 บาทนะครับ ได้เงิน300 บาทนะครับ ถือว่า วันนี้นะครับ เป็นวันที่แย่มากนะครับ ผมขับรถไปเนี่ย100 กิโลแล้วได้เงิน300นะครับ เติมแก๊สกินข้าวหมดแล้วนะค่าแก๊สนะกินข้าวหมดแล้วนะครับ ถ้ารถติดๆเนี่ย แน่นอนนะครับ กิโลละ2 บาทนะครับ ทุกวันนี้นะครับ หนักมาก ผมไม่รู้นะเป็นขั้นเนื้อขั้นตัวไม่รู้จะถูกหวยหรือเปล่าหาเงินไม่ได้วันนี้นะครับ <laughs> นะครับ ก็ขอให้มันหมานทุกคนนะท่านนะ16 กันยานะครับ66นะครับ มีพี่ๆน้องๆนะครับ ได้ โทรเข้ามาสอบถามบ้าง แล้วก็ แชทเข้ามาสอบถามต่างๆ ผมก็เลยคิดว่าวันนี้นี่หาเงินไม่ได้ก็เลยนึกถึงท่านๆมาพูดคุยนะครับ แนะนำต่างๆนะครับ เกี่ยวกับขับแท็กซี่วันเนี้ยทุกวันเนี้ยหรือว่าพรุ่งนี้ หาเงินพอได้ไหมนะครับ ถ้าเราไปขับเช่าเนี่ย เราจะอยู่ได้ไหมเราจะโอเคไหมนะครับ บางคนบางท่านก็หลายคนนะ มาขับแท็กซี่แล้วอยากจะซื้อแท็กซี่เลยอะครับ ไม่อยากลองขับนะ แต่ผมแนะนำนะ ผมก็ได้แนะนำไปหลายคนแล้วว่าให้ลองเช่าเขาไปก่อน เราศึกษาเส้นทาง เราศึกษาใจเราก่อนว่า เราจะไหวไหมขับแท็กซี่ในกรุงเทพเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะท่านนะ ท่านต้องไปเจอปัญหา หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารงี่เง่า หรือไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทางที่นิสัยไม่ดี ไม่ว่าใจท่านเนี่ยจะไปเจอรถติดอะไรเนี่ย ท่านก็ไม่เอา หากวันใดวันหนึ่งท่าน ขับรถแล้วหาเงินไม่ได้ ท่านก็อาจจะท้อ ฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านท้อท่านเช่ารถเนี่ย ท่านก็ยังมีโอกาส ที่จะไม่ขับก็ได้ แต่ ถ้าท่านดาวน์รถมาขับแล้วเนี่ย แสนสองแสนหรือว่าเป็นเงินคำว่าดาวมันเป็นเงินอยู่แล้วแท็กซี่อ่ะขั้นต่ำมันมีทุกวันเนี่ย50,000นะครับ 50,000แล้วแต่ที่นะบางทีก็30,000นะครับ ผมว่าถ้าท่านไม่ไหวแล้วเนี่ยมันจะเสียดายนะครับ มันจะเสียดายเงินนะครับ ที่เงินดาวนั่นแหละนะครับ พูดคุยกับท่านก็อยู่แถวนี้แหละ ถนนนครอินทร์จอดอยู่หน้าหมู่บ้านนันทวันนี่แหละเอ้ยมันธนา กับติดกับหมู่บ้านโนเบิลจิโอแถวบ้านตะเคียนนะครับ ก็ผมก็เลยอยากให้คำแนะนำนะท่านนะ เพราะว่าท่านมือใหม่ หรือบางท่านเก่าๆอย่างเงี้ยเก่าๆ มาขับทุกวันนี้มันก็ใช่ว่าจะได้เงินนะท่านนะ คือท่านต้องตามนะครับ ตามระบบอย่างผมเนี่ยรับงานนะผมพูดตรงๆนะ ถ้าผมไม่มีแอปมาช่วยเนี่ย ผมก็อาจจะไม่ไหว ถ้าเราไปขับรถวัดดวงตามถนนเนี่ย มันไม่ได้นะครับ มันไม่ได้นะครับ ทุกวันนี้ต้องใช้แอปมาช่วยนะครับ อย่างวันนี้แอปเนี่ยพูดตรงๆงานขึ้นอยู่3งานนะครับ4งาน นั่นคือ ผู้โดยสารไม่ใช้เงิน หรือว่ามันเกี่ยวกับวันหวยออกหรือเปล่า หรือว่ากลางเดือนด้วยนั่นแหละนะท่านนะ เงินเดือนมัน <laughs> คนใช้อะไรมันก็หมดไปนะครับ ผมก็เข้าใจหรือว่าอาจจะเป็นเพราะจังหวะเรา ไม่ดีนะครับ ถ้าเป็นบางคนมาขับรถแท็กซี่ใหม่อย่างนี้ก็อาจจะ อุ้ยไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วขับแบบเนี้ยออกมาตี 5ให้ถึง9 โมงยังไม่ได้เงินสักบาทได้เงิน300นี่จะกินอะไรค่าเช่าค่าแก๊สค่าบ้านเงินเก็บก็ไม่มีแล้ว มันต้องใจออกแน่นอนนะครับมีหลายคนแล้วขับรถใหม่ๆเนี่ย ใจออกนะครับไปเจอรถติดบ้าง เจอผู้โดยสารบ่นให้บ้างก็ไม่เอาแล้วนะครับอย่างที่ไทยอยู่ได้เพราะว่า ผมได้มันชินชาแล้วพูดตรงๆอ่ะมันด้านมาแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วท่านก็ลองเช่าดูก่อนนะท่านนะผมเป็นห่วงนะครับในเสียดายเงินนะครับหลายคนนะครับ ไปไม่รอดอย่างนี้นะครับก็เอารถไปคืนเขานะครับ ถ้าเราไม่ไหวคิดอะไรก็ เสียดายเงินเอาต้นก้อนนั้นไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับมาเช่าเนี่ย ไม่ไหวเราก็ยังเนี่ย ผมคุยทำคิดกับท่าน โอ้ยรปภ.เรียกเข้าไปแล้ว จอดตรงนี้ก่อนคุยกับท่านนี่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะ คือมันเป็นจังหวะรถแท็กซี่คันเมื่อกี้แซงไปพอแซงไปสีชมพูเมื่อกี้รปภ.เดินออกมาจากหน้าหมู่บ้าน แป๊บเดียวเลย คือเราก็ดูแต่ไฟไงเพราะว่ามันจะมีไฟแต่ไฟเขาไม่เปิดรปภ.เดินออกมาเมื่อกี้นี้ กี่ชั่วโมงอาจจะได้ผู้โดยสารนี่ช่างมันเถอะนะครับก็ถือว่าวันนี้เรา หาเงินค่ากับข้าวค่าแก๊สแล้วกันวันนี้นะครับคิดซะว่าจอดแล้วกันนะครับ <laughs> เพราะว่าตี 5นี่ตื่นไม่ออกรถก็ตื่นเหมือนเดิมเพราะคนมันเคยตื่นนะครับก็อย่างนั้นแหละนะครับเรามาเข้าเรื่องเรากันอีกดีกว่านะครับ อยากให้ท่านๆนะครับถ้าขับแท็กซี่เนี่ยอย่างผมนี่ใช้แอป LINE MAN นะท่านนะ LINE MAN นะครับบางวันก็ได้เยอะบางวันก็ไม่ขึ้นเลยแบบนี้แหละบางวันก็ขึ้นดาวขึ้นดาวบางวันก็จังหวะดีก็ส่งตรงนี้ขึ้นจิ้มปั๊บจิ้มปุ๊บเงี้ยวันละ800-900วันละ1,000 กว่าก็มีนะครับบางวันก็200 300แล้วแต่ จังหวะเราได้นะครับไม่แน่นอนเหมือนกันแต่มันก็ยังดีกว่าเราที่จะขับรถเปล่าไปหาผู้โดยสาร คือเรามีอยู่2นิ้วกับนิ้วเดียวนะครับมันก็สู้2นิ้วไม่ได้หรอกนะครับ เนี่ยจอดดักงานก็ยังไม่ขึ้นนะวันนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรเหมือนเดิมนะครับ มีพี่ๆหลายท่านนะที่ เห็นผมทำคลิปนะครับอยาก จะ รับงานแบบผมอยากมีรายได้เสริมจากผู้โดยสารทางช่อง YouTube อย่างนี้นะครับ โอ้กว่าผมเนี่ยจะกว่าจะ ให้ผู้โดยสารรู้จักเนี่ย แท็กซี่ไทยเนี่ย ก็โดนเยอะนะครับ หลายท่านผมก็อยากให้ทุกท่าน ลองทำคลิปดูนะครับ เก่งอะไรยังไงเราก็ทำไปนะครับ อย่างเช่นมาขับแท็กซี่อย่างนี้ก็ ลองทำดูนะครับ ผมยินดีให้คำแนะนำนะท่านนะ ทำใหม่ๆมันก็ไม่ได้อะไรหรอกนะครับ มัน อาจจะมีคนมาแซวเข้ามาคอมเมนต์ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ผมก็โดนนะครับ โดนด่าโดนคอมเมนต์ด่าผมก็โดนนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ถือสานะ เพราะว่า เราคิดว่าเรามาทำอย่างนี้แล้วเนี่ย เราต้องโดนเราต้องรับจุดนี้ให้ได้นะครับคอมเมนต์ว่าอย่างนั้นอย่างนี้บ้างนะครับ พูดมั่วซั่วไปนะครับ ก็แล้วแต่เขานะครับให้คิดง่ายๆ ว่ามีผู้ร้ายก็ต้องมีตำรวจ มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดนะครับ มีผู้หญิงก็ต้องมีผู้ชายนะครับ ของพวกนี้มันคู่กันอยู่แล้วนะครับ ชอบไม่ชอบนั้นเราก็ เอามาเป็น ความบกพร่องแก้ไขของเราว่าทำยังไงเขาถึงจะรักเราชอบเรานะครับทำทำทำไปนะครับ แล้วก็ผมทำเนี่ยคลิปของผมเนี่ยให้ผู้โดยสารได้ดูให้ภคลได้ดูเนี่ย ผมก็ล้วนๆพูดแต่ความจริงทั้งนั้นแหละนะครับทำคลิปออกมานะครับ แล้วก็ ไม่เคยคิดจะ คดโกงผู้โดยสารนะครับ ถ้าผมทำเนี่ยมันทำไม่ยากหรอกนะครับ เพราะคนมันเคยทำมาแต่ก่อนแล้วนะครับ มันทำไม่ยาก มันรู้หลักการช่องการโกงหมดนั่นแหละว่าจะโกงยังไงนะครับ ผมคิดว่าเงินพวกนี้มันได้มาแล้วหลายครั้งหลายคราแล้วมันร้อนนะ ไม่เสียอย่างใดก็อย่างหนึ่งนะ อันนี้ผมพูดมาเนี่ย ตั้งแต่สมัยขับแท็กซี่หลังมา10 ปีแล้วนะครับ10 กว่าปีแล้วนะครับ แต่ทุกวันนี้ไม่ทำนะท่านนะ เพราะว่า บาปบุญเนี่ยมันไม่ต้อง รอชาติหน้านะ มันมาชาตินี้ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะ เงินพวกนี้นะครับ เอามาแล้วเนี่ยก็ไม่สบายใจนะ มันก็ร้อนรนแต่ถ้าได้เงินมาโดยบริสุทธิ์ใจเนี่ย นอนยังไงก็หลับนะครับ ได้เงินเข้ามาในคิดนะผมเนี่ย ได้เงินมาเขาแบบโกงเขาเนี่ยคิดนะ คิดจนตายนะทำผิดเนี่ยคิดจนความทำผิดของผมเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะคนอื่นนะ มันจะความผิดที่เราทำเนี่ย มันจะจดจำมันอยู่จนวันตายนะครับ แต่ความดีนี่มันหายไปไวๆนะครับ เอาจริงๆสำหรับผมนะ เนี่ยอย่างความเลวหรืออะไรเราทำไปเนี่ย ผมจะเอามาคิดหมดเลย สมัยก่อนเนี่ยไม่เคยลืมว่าทำอะไรเนี่ยไม่ดีนะครับ แต่ความดีที่เคยตัวเองทำเนี่ย ไม่ค่อยจำนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยทำดีดีกว่านะครับ <laughs> ได้บุญไม่ได้บุญกันช่างหัวมันตรงนั้นขอให้ เราขับรถขับแท็กซี่ทำมาหากินโดยสุจริตนะครับ ได้ไม่ได้นั้นไม่รู้นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ผมก็ รถคันนี้ก็ผ่อนมาประมาณ2 ปีกว่าแล้วนะครับ ก็ แล้วแต่บุญแต่กรรมไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็บอกคำเดิมย้ำคำเดิมพี่ๆน้องๆนะครับ ไม่กินไม่ดื่มดื่มได้นะครับ แต่ว่าก็ขอให้เป็นเวลาแล้วก็ ตัดออกไปเลยการพนันตัดออกไปเลยนะครับ ถ้าท่านตัดตรงนี้ได้เนี่ยท่านจะมีเงินเก็บนะครับ แล้วก็ยาเสพติดยาเข้าไปเกี่ยวข้องเด็ดขาดนะครับ เสพเข้าไปแล้วก็ร้อน เจอด่านเจอไฟหมู่บ้านบ้าง เจอไฟทำถนนก็ร้อนหลบ <laughs> อันนี้พูดสมัยก่อนเลยนะเนี่ยนี่ผมเองนะครับ ไฟดึกๆเนี่ยโอ้ยระยะ300 เมตรเนี่ย กลัวแล้วสั่นแล้ว นึกว่าด่านตรวจยาเสพติดนะครับเล่นยามานะครับพี่ยามาสมัยก่อนนะครับไม่มีอะไรดีเลยนะครับไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเลยนะครับฮะก็มาพูดคุยกับพี่ๆน้องๆนะครับ น้องๆก็หลายคนนะ ที่ขับมาขับรถพี่ๆเนี่ยเข้ามาขับรถเนี่ย การรับงานเนี่ยเขาเก่งกว่าผมเยอะก็มีเยอะๆนะครับในด้านทักษะประสบการณ์ขับรถ ก็เก่งกว่าผมก็เยอะก็มีนะครับ สำหรับผมแล้วนะพูดตรงๆนะขับแท็กซี่ทุกวันนี้มันไม่ เหมือนสมัยก่อนแล้วไม่เหมือนสมัยอายุ20 24 25นะครับ อันนี้40พอ40เนี่ยมันมีอะไรเราเปลี่ยนแปลงบ้างร่างกายที่ขับแท็กซี่20ปีในกรุงเทพเนี่ย1สายตานะครับ สายตา2ประสาทสัมผัสนะครับ ประสาทสัมผัสในการตัดสินใจขับรถในกรุงเทพถ้าเป็นสมัยก่อนนะผมจะออกจากซอยเนี่ยรถสวนมาด้านข้างเนี่ยด้านหน้าเนี่ย ผมคำนวณให้2วินะครับว่าไปหรือไม่ไปนะครับ แต่ตอนนี้โอ้คิดแล้วคิดอีก4วิ5วินะครับบางทีเพื่อนร่วมทางก็จี้เอาเฮ้ย กดรับงานนะครับกดก่อนแข่งอยู่ ผมได้งานนะครับเอาละ22กิโลนะครับ เห็นไหมล่ะคุยกับท่านเนี่ยโอ้โห22กิโลอ่ะก็คิดว่าจะเหลือเงินตัวนี้แหละนะผมมาลองดูนะครับว่าไปไหนเมื่อกี้กดแข่งนะครับกดแข่งกับเพื่อนเนี่ย ดูรู้เลยนะถ้าเรากดยากๆเนี่ยแข่งเขาก็กดแข่ง สู้เราไม่ได้หรอก
150 เมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
อ่ะไปคุยกับท่านแล้วก็ไปดูผู้โดยสารด้วยนะครับยังไม่ได้ดูนะเมื่อกี้ว่า ผู้โดยสารไปไหนนะครับเพราะว่า เห็นระยะทางนี้22กิโลนะครับ เอ๊ะเวลาเราจะออกทำไมรถมาจากไหนเยอะจังเนี่ย ผู้โดยสารอยู่ซอย อะไรเนี่ย ซอยวัดบางไกล บางไกลในนะครับบางไกลในนะ ปิดไฟว่างก่อน
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ทางหลวงชนบทนนทบุรี 4140 บ้านวัดอุทยานบ้านวัดใหญ่เจริญแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนอัจฉริยะประสิทธิ์
แล้วก็ไปดู แล้วก็ไป ดูด้วยกันเลยนะครับว่าผู้โดยสารเขาไปไหนนะครับ ถ้า22กิโลนะ ผมคำนวณนะถ้าจากตรงนี้นะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนอัจฉริยะประสิทธิ์
ถ้าเข้าด้านในเนี่ยก็จะไปแถว ประตูน้ำนะครับ
อีก 800 เมตรเลี้ยวซ้าย
ถ้าฝั่งนู้น ก็ปทุม ถ้าฝั่งนี้ ก็หมู่บ้านบัวทองนะครับ ผมคิดว่าผู้โดยสารน่าจะไปข้างในถ้าฝั่งนู้นก็จะเป็นพุทธมณฑล สาย3นะครับระยะทาง20กิโลเนี่ยนะครับสาย3สาย4แต่ผู้โดยสารนี่เป็นหมู่บ้านนะท่านนะโทรมาแล้ว ขอรับสายก่อน โทรศัพท์เครื่องนี้เขาตัดเบอร์นะครับ มันอาจจะรับสายไม่ได้ ไม่รู้จะรับสายได้หรือเปล่า ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ เห็นไหม โทรศัพท์เครื่องนี้เขาตัดเบอร์ รับโทรออกไม่ได้ เดี๋ยวขออนุญาตใช้เครื่องเบอร์นี้นะครับ ผู้โดยสารโทรมานะครับ เมื่อกี้ก็เลยใช้เครื่องนี้โทรนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้รับแล้วก็โทรออกไม่ได้ เบอร์หมดอายุแต่สามารถรับงานได้นะครับ โทรมาถามว่าเลยซอยหรือเปล่า บอกว่าไม่ได้เลยนะถ้าตามหมุดนี่ตรงเป๊ะเลยนะครับ บางทีแมปมันก็ไม่ตรงนะท่านนะ ก็เห็นใจนะบางท่านในโทรมาขับแท็กซี่ใหม่แล้วดูแผนที่ไม่เป็นโทรมาหาผมนะครับ พยายามนะท่านนะ พยายามค่อยๆดู พยายามศึกษาทุกอย่าง มันพลาดกันได้ทุกคนนั่นแหละ ผมก็พลาดทุกคนนั่นแหละนะครับ ถ้าจะให้บอกอย่างนั้นอย่างนี้มันบอกกันไม่ได้หรอกครับ แล้วบอก GPS เนี่ยนะครับ เราไม่ได้อยู่ในจุดนั้นนะท่านนะ
เลี้ยวซ้าย
พยายามเอาประสบการณ์นั่นแหละนะครับ ส่วน อ๋อ หมู่บ้านบางกอกบุรวานพระราม 5นะครับ เดี๋ยวบ้านเลขที่เท่าไหร่วะเนี่ยลืมดู พี่ผู้โดยสารไม่แจ้งบ้านเลขที่
ไปรับที่ไหนป๋า
แต่ว่าเขาให้หมดมาเฉยๆครับ ถ้าอย่างนั้นถ้าไปรับแล้วออกมาแจ้งทีหลังได้ไหม
มันต้องพิมพ์ก่อน ในบ้านหรือเปล่ามีชื่อมีอะไรไหม
บอกแต่ว่าบางกอกบุรวาน แนะนำผู้โดยสารนะครับ
อีก 200 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยหมู่บ้านโนเบลจีโอพระราม 5
ถ้าท่านเรียกแท็กซี่ทางแอปนะครับ ท่านกรุณาใส่ข้อมูลบ้านเลขที่ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้ผมต้องโทรไปหาท่าน นะครับ แบบเมื่อกี้นี่ก็คือว่าผู้โดยสารบอกแต่หมู่บ้าน แต่ไม่ระบุบ้านเลขที่นะครับ พอเข้ามารปภ.เขาถาม เราก็มาเสียเวลาโทรหาเป็นผู้โดยสารอีกนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยใส่
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยหมู่บ้านโนเบลจีโอพระราม 5 แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
บ้านเลขที่เข้าไปด้วยนะครับ ยังไม่รู้เลยนะว่าผู้โดยสารไปไหนแต่รู้ว่า22 กิโลมาดูเอา ว่าผู้โดยสารเนี่ยจะตกฝั่งซ้ายหรือตกฝั่งขวาหรือว่าตกออกใต้นะครับ22 กิโลเนี่ยผมกลัวนั่นแหละ เข้าข้างในอ่ะ อยู่ซอย4
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
55 95/55 เนี่ยถ้าใส่บ้านเลขที่เข้าไปเราก็ได้แจ้งรปภ.ได้ใช่ไหมล่ะ มาแล้วนะครับด้านหลัง เดี๋ยวกดถ้ากดตกลงเนี่ยจะรู้เลยว่า ผู้โดยสารไปไหน จตุจักร <laughs> จตุจักรนะครับ สวัสดีครับพี่ ไปจตุจักรเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวเราออกไปตรงเทพศิรินทร์นนท์แล้วเราขึ้นทางด่วนเลยค่ะ
ขึ้นทางด่วนลงจตุจักรเลยเนาะ
ค่ะ
โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ รถไม่ติดขึ้นทางด่วนนะครับ65 บาทด่วนกาญจนามาลง ถนนกาญจนานะครับมาลง จตุจักรนะครับผู้โดยสารมา JJ มอนะครับ ระยะทาง22กิโลเป๊ะเลยนะโอ้ GPS นี่ก็แม่นนะบางทีเนี่ยนะครับ22กิโลนี่มิเตอร์เท่าไหร่มิเตอร์187 บาทนะครับมิเตอร์187 บาท ในกรณีที่ล้อหมุนหมดนะแต่ถ้าล้อจอดเนี่ยจะลืมนะว่า มันดีดขึ้นเหมือนกันแต่เนี่ยเวลาเราหมุนเนี่ยรอบเลยเนี่ย187 บาทค่าเรียกอีก20 บาทก็เป็น277 บาทผู้โดยสารให้มา220 บาทนะครับ ผมถ้ามาในแนว LINE MAN แล้วนะครับก็แนะนำนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับที่กดรับงาน LINE MAN นะครับ <coughs> เวลาท่านงานขึ้นเนี่ยท่านกดรับงาน LINE MAN นะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะมาสมัคร LINE MAN แล้วยังกดรับงานไม่เป็นนะครับ อยากกดรับงาน LINE MAN ได้ชัวร์ๆนะครับ พยายามจิ้มนะครับถ้าใช้นิ้วโป้งก็จิ้มย้ำๆนะครับ จิ้มย้ำๆนะครับแล้วก็เวลาอ่านนะครับเวลาอ่านเนี่ยท่าน ไม่ต้องไปอ่านหมดนะครับเพราะว่าข้อมูลเนี่ยมันให้เปี้ยมาหมดนั่นแหละผู้โดยสารเขาให้มาเนี่ยบ้านโน้นบ้านนี้ตรงนั้นตรงนี้ซอยนั้นซอยนี้ไปตรงลงนู้นลงนี้ระยะทางกี่กิโลนะครับ ท่านอย่าไปอ่านแบบนั้นนะครับท่านอ่านแค่ว่าหนึ่งละงานมันเด้งขึ้นมันคืองานนะครับท่านดูคร่าวๆลูดลงมาเลยนะครับระยะทางนะครับไปไหนส่งไหนจิ้มเลยนะครับถ้าไม่งั้นนะท่านกดรับงานไม่ทันเพื่อนสมาชิกนะผมจะบอกไว้ก่อนเลยไม่ว่าจะเป็นแอปอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น LINE MAN หรือว่าจะเป็น Grab คล้ายๆกันนะครับท่านจิ้มรับเลยถ้าท่านจะไปนะครับท่านไม่ต้องกลัวว่าไปตรงไหนนะ พอไปรับผู้โดยสารแล้วเนี่ย <coughs> เราก็มาดูว่าอ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ แต่ก่อนจะรับก่อนงานมันขึ้นเนี่ยก่อนจะไปรับผู้โดยสารเนี่ยเราจิ้มรับเลยถ้าใจท่านจะเอานะ20 กิโลเนี่ยยังไงมันก็ได้อยู่แล้ว200นะท่านนะเชื่อผมเถอะนะครับบวกค่าเรียก20 บาทนะครับ นะ อ่ะมาในงาน LINE MAN แล้วก็บอกเทคนิคนิดนึงนะครับกดนะกดจนกว่าเรามันจะขึ้นคำว่าได้รับงานนะครับไม่ใช่อย่าไปจิ้มครั้งเดียวนะถ้าจิ้มครั้งเดียวนะมันจะไม่ทันเขา จิ้มแบบเป็นไหมเวลาละ Grab เกิบละ ฟู้ดฟาส LINE MAN อาหารเนี่ยเขาส่งกันที่ไม่มอเตอร์ไซค์เขานั่ง มือจะอยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ นี่คือแท็กซี่ไทยบอกเลยนะ เทคนิคไม่ปิดบังนะครับในอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยากให้พี่ๆน้องๆรับงานเก่งๆทุกคนนะครับ ไม่ว่าเทคนิคอะไรก็แล้วแต่นะครับอ่ะผมก็มาได้ยาวประมาณสัก10กว่านาทีเดี๋ยว ยาวกว่านี้เดี๋ยวพี่ๆน้องๆเบื่ออีกเดี๋ยวขี้เกียจดูนะครับ บางคนก็อยากดูสั้นๆ แต่ได้ใจความนะครับ ผมก็เอาคำแนะนำแล้วก็มาพูดคุยต่างๆ เกี่ยวกับการขับแท็กซี่หาเงินดีไหมทุกวันนี้อย่างนั้นอย่างนี้ทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับแท็กซี่ ผมรู้ผมก็บอกว่ารู้ไม่รู้ ผมก็ไม่ทำคลิปออกมา ก็บอกว่าไม่รู้ก็เท่านั้นแหละนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้ก็คงหันหัวเข้าบ้านอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ ขอให้ร่ำรวยเด้อวันนี้วันเสาร์ วันที่ 16หวยออกขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภ มีลาภอันประเสริฐปลอดภัยหากิน ก็หากินโดยสุจริตไม่คดโกงผู้โดยสารนะท่านนะ สวัสดีครับ